สวัสดีครับ อยู่กับผม SS Slot นะครับ วันนี้เราอยู่ในเว็บของ UFABET นะครับ ผมจะมาเล่นเกม PG นะครับ กับเกมนี้นะครับ หนังสือปริศนาของอียิปต์นะครับ ว่าจะมาซื้อฟรีสปิน เอาทุนมาทั้งหมด 1,318 บาทครับ เดี๋ยวจะซื้อในราคา ไม่พอ เดี๋ยว 16 บาทนะครับ 1,200 บาทนะครับ ว่าจะมาซื้อสัก 3-4 ไม้นะครับ ให้ท่านผู้ชมดู ขอ 5 ตัว ตัวหนึ่ง 6 ตัว โอ้โห scatter 5 ตัว คือผมยังไม่เคยได้ scatter 6 ตัวเลยนะฮะ เดี๋ยววันนี้จะเลือกตัวนี้แล้วกัน 12 คูณ 5 นะครับ เพราะผมรู้สึกว่ามันแตก ดีกว่า6คูณ10นะครับ6คูณ10มันหมุนน้อยไปนิดนึง มาดูกันครับ ซื้อมาในราคา 1,200 บาท เปิดแรก 144 บาทครับ 10 เอ้ย วายมาแบบนี้ 2,083 บาทครับ โอ้โห กำไรมาแล้วครับทุกคน ซื้อมาในราคา 1,200 บาท รางวัลเมกะแล้วฮะ ตอนนี้ยอดรวมของเราอยู่ที่ 2,387 บาท ผมเหลือการหมุนฟรีอยู่อีก 11 ครั้งนะ แล้วก็ตัวคูณคูณ 9 มาดี ขอเยอะกว่านี้ โอ้โห หมุนฟรีเลยอะ แหม่มช่องแรก โอ้โห ไม่เข้าอ่ะ 172 บาท เอ้ย อย่าหมุนฟรีดิ หมุนฟรีเลยครับทุกคน มันให้เราไม้เดียวอ่ะ 10 ช่อง 3 เคช่อง 2 ไม่ได้อ่ะ ตอนนี้คูณ 13 แล้ว มันให้เราไม้เดียวจริงๆครับทุกคน 10 อีกแล้ว การหมุนฟรีสุดท้าย J6 ช่องว่าไง โอ้โห มันไม่แพงครับ 179 บาท โอ้ แต่ถือว่าเป็นกำไรนะครับ 2,884 บาทครับ กับการซื้อฟรีสปินมาในราคา 1,200 บาท โอ้ผมต้องเพ่นแล้วฮะ สำหรับวันนี้พอแค่นี้ก่อนดีกว่า เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ใครที่อยากจะเล่นเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ แอดไปสอบถามหรือสมัครกันได้เลย ส่วนใครที่อยากให้ผมเล่นเกมอะไร คอมเมนต์ไว้ด้านล่างนะครับ ถ้ามีเวลาว่างจะมาอ่านให้ดูนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ